มาดูภิกษุ ภัททิยะนะครับตอนที่สองสัมพันธ์ คา ใต้แก้อัดนะฮะสัมใต้แก้อัดดูสิ คือมันผิดผิดถูกถูกกันนะวันนี้ สัมพันธ์แก้อัดนะครับตั้งแต่ตถะยังหิกิจจังเป็นต้นไปครับตถาวิเศษณะของปเทสุปเทสุนิทารณะในปทัสสะ ยังหิกิจจังสรูปะในอิติอิติสัพสรูปะในปทัสสะปทัสสะนิทารณียะ และสามีสัมพันธะในอัตโถ นะครับอ่ามาดูต่อ หิสัพว่ากยารัมภะ อาหิสัพว่ากยารัมภะกัมมัง สยกตาในโหตินะขึ้นโหติมาโหติอาขยาตบทกัตตุวาจก ภิกขุโน ภิกขุโนสามีสัมพันธะในกิจจัง สามีสัมพันธะ แล้วก็ตัวนี้นะครับปปยิตาทิวสโต เนี่ยมึนนะมึนตึบเลยอ่ะ <laughs> ภิกขุโน สามีสัมพันธะในกิจจังชื่อว่าเป็นกิจของภิกษุนั้นนะครับ เอาใหม่นะเดี๋ยวตรงนี้ผมแปลให้ฟังแล้วก็สังเกตจากคำแปลเลยนะครับ อันว่าการงานมีเป็นต้นอย่างนี้ คือ คือนะครับอันว่าการคุ้มครองซึ่งกองแห่งศีลอันไม่มีประมาณ อันว่าการอยู่ในป่า อันว่าการ รักษาซึ่งธุดงค์ อันว่าความเป็นผู้มีภาวนาเป็นที่มายินดี แล้วก็ไม่มีติเพราะว่าแปลว่าคือนะ กิจจังนามะ ชื่อว่าเป็นกิจของภิกษุนั้น จำเดิมแต่การแห่งภิกษุนั้นบวชแล้วย่อมเป็น นี่คือเราแปลแปลแบบนี้ หิสัพพะกยารัมภะโชตกะ กัมมังสยกตาในโหติโหติอาขยาตบทกัตตุวาจกภิกขุโนสามีสัมพันธะ ใน กิจจัง ปปชิตะกาละโตอปาทานะในปัฏฐายะ ปัฏฐายะกิริยาวิเศษณะ ปปชิตากาละโตอปาทานะในปัฏฐายะปัฏฐายะกิริยาวิเศษณะใน โหติ แล้วก็ศัพท์เนี้ยสัมพันธ์ได้สองแบบคือจะสรูปะในอิตินะฮะ จะสรูปะในอิติก็ได้ หรือว่าจะ ลิงคถะก็ได้ครับเพราะว่ามันเป็นวิภัตติเหมือนกันนะฮะอปริมาณ ศีล ขัน ทะโคปนัง ก็ดีอรัญญวาโสก็ดีทุตังคะปริหารนังก็ดีภาวนาภิรามตาก็ดี ลิงคถะ นี้ในกรณีที่สัมพันธ์ออกครับ แต่จะสัมพันธ์เป็นสรูปะในอิติเลยก็ยังพอได้ครับ นะก็คืออปริมาณศีลขันธโคปนังอรัญญวาโส อิติสัพสรูปะในเอวังอาทิเอวังสัพกิริยาวิเศษณะใน อาโหติอาทิสัพ วิเศษณะของ กัมมังกิจจังวิกติกตาในโหติอิติสัพ นามศัพท์สัญญาโชตกะเข้ากับกิจจังอิติสัพสรูปะในอัตโถอัตโถลิงคถะนะฮะ ก็จะสัมพันธ์ยากนิดหนึ่งตรงนี้ มาดูประโยคมาดูประโยคต่อไปนะครับบทตั้งกิจจังครับ ยีระปัจจัยนอกแบบอ่าอันนี้โอเคครับถ้ายีระปัจจัยนอกแบบนะครับของกายีรติ จริงๆน่าจะเป็นปัจจัยนอกแบบนั่นแหละแต่ผม ต้องเปิดพจนานุกรมครับศัพท์พวกนี้ บรรดาศัพท์เยอะๆนะบรรดาศัพท์เยอะๆเนี่ยขออนุญาตแจ้งท่านไปว่าถ้าสะดวกในการเปิดพจนานุกรมก็ขอให้เปิดผมก็จำศัพท์ได้ ไม่ทั้งหมดหรอกครับ คือจำได้สักส่วนน้อยมาก อ้าวมาดูครับแปลก่อนเบื้องต้นเนี่ยแปลก่อนครับ อ่านว่าอาจว่า ก็ อ่านว่าการประดับซึ่งฉัตร อ่านว่าการประดับซึ่งรองเท้า อ่านว่าการประดับ อัน อันว่าการประดับ ซึ่งเขียงเท้าและถลกบาทและธรรมกรก จะแปลมันก็แปลไม่ไปนะเอาใหม่ อันว่าการประดับซึ่งรองเท้าอันว่าการประดับซึ่ง เขียงเท้า และถลกบาทและธรรมกรกและประคตเอว และอังสะ ชื่อว่าเป็นกิจอันภิกษุไม่พึงกระทำ ย่อมเป็น ก็แปลประมาณนี้ครับ ต่อไปเราก็มาสัมพันธ์อากิจจังสรูปะในอิติอิติสัพสรูปะในปทัสสะปทัสสะสามีสัมบันทะในอัตโถ ปะนะสัพ ว่ากยารัมภะโชตกะ ชาตะมันดานังก็ดีอุปาหนะมันดานังก็ดีปาทุกะ ปัตตะถาละกังก็ดีธามะกะรังก็ดี เสยกตาในโหติโหติอาขยตบทกัตตุวาจง ภิกขุโนภิกขุโน สามีสัมพันธะในอากิจจังอากิจจังตัวนี้นะ สามีสัมพันธะในอากิจจัง แล้วก็อากิจจังวิกติกตาในโหตินามศัพท์สัญญาโชตกะเข้ากับอากิจจังครับ แล้วก็ต่อไปนะฮะ ตัวนี้เป็นอธิบายแต่เราก็แปลเราก็สัมพันธ์ไปเลยเวลาเราสัมพันธ์นะ เอ่อตังวิเศษณะของ อากิจจังอากิจจังวุตกรรมะในกะยีระติ เตหิวิเศษณะของภิกขุหิภิกขุหิอะนะพิหิตกตาในกะยีระติ กะยีระติอาขยตบทกัมมวาจก อาสวาสกตาในวัฏทันติ วัฏทันติอาขยตบทกัตตุวาจก เตสังนะฮะเตสังวิเศษณะของภิกขุนัง ภิกขุนัง สามีสัมพันธะในอาสวา อันนี้คืออ่าที่ ตามหลักสัมพันธ์นะ สามีสัมพันธะในอาสวาครับ โอกาสที่เราจะผิดนั้นค่อนข้างที่จะสูงมากนะฮะ มานะนะลัง อวุตกรรมะนายอุขิปิตวาอุขิปิตวา โอกิพิตวาปุพพกาลกิริยาในจารเนนะ จารเนนะเหตุในอุณนานะลานัง ต่อไปนะครับสติวสักเคนะ เหตุในปมัตตานังปมัตตานังวิเศษณะของภิกขุนังจัตตาโร วิเศษณะของอาสวาปิสัมอเปคตาข้อกับจัตตาโรอาสวาเสกตาในวัฏทันติวัฏทันติอาขยตบทกตุวาจก สุสมารธาสรูปะในอิติอิติสัพสรูปะในปัทสะ มาดูต่อสุสมารธาสรูปะในอิติอิติสัพสรูปะในปัทสะ ปัทสะสามีสัมพันธะในอัตโถสุปะคะหิตังในคาถาแปลว่าอย่างไรครับมาดูในคาถานะ ศัพท์ไหนแล้วเมื่อกี้เนี่ย แปลไปแปลมาลืมแถว
สุปะคหิตังครับ สุปะคหิตาครับ
อ๋อสุปาคหิตา สุปาคหิตา ตัวนี้สุสมารธาดูสุสมารธาครับสุสมารธา อันนี้คือกิตบทกรรมวาจกเลยนะฮะ แล้วก็สัมพันธ์แบบนี้ แต่ตัวสัมพันธ์ตัวนี้มันต่างจากตัวอื่นนะท่าน ในกรณีที่มันมีแต่กิริยาคุมภาคแล้วเราไม่ได้แปลประธานมา ไอตัวประธานเนี่ยนะไอตัวกิริยาคุมภาคตัวนี้ เวลาเรียกชื่อสัมพันธ์มันจะย้อนไปหาประธานนะครับ สุปะคะหิตา สุปะคะหิตากิตบท กรรมวาจก ของประธานครับ ของใครก็ตามไปดูเอานะฮะ กิตบทกรรมวาจกของ ของของของ สติครับของสตินะ เนี่ยครับ อ่าต่อไปอิติสัพสรูปะในอัตโถอัตโถลิงคถา กายคตาสติสรูปะในอิติอิติสัพสรูปะ ตัวนี้ชื่อว่าหรือยังไงเนี่ย อิติสัพ สรูปะใน ปัทสะ อิติสัพสรูปะในปัททวยสะปัททวยสะสามีสัมพันธะในอัตโถ กายะ กายานุปัสสนาภาวนา สยกัตเอ่ยขออภัยวุตกรรมะในสุสมารัตถา เนี่ยสองตัวนี้จะมีความแตกต่างกันครับโดยตัวแรกเมื่อกี้ที่ผมอธิบายไปก็คือถ้ามาแต่กิริยาคุมภาคเดียวๆแล้ว เราต้องการที่จะ สัมพันธ์เข้านะฮะ ก็ต้องสัมพันธ์ว่าวุตกรรมะ กิตบทกรรมวาจกนะฮะกิตบท กรรมวาจกของสติ เติมคำว่าของด้วยนะกิริยาคุมภาคแต่พอมาตรงนี้แล้วก็สัมพันธ์ไปปกตินะฮะ กายานุปัสสนา วุตกรรมะใน วุตกรรมะในลืมแล้วนะเนี่ย สุสมารธาครับ นะในสุสมารธาและสุสมารธาไม่สัมพันธ์นะฮะเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นบทตั้งเราสัมพันธ์มาแล้ว อิติสัพสรูปะในอัตโถอัตโถลิงคัตถะ อากิจจังสรูปะในอิติอิติสัพสรูปะในปทัสสะปทัสสะสามีสัมพันธะ อ่าดูต่อไป อากิจจังสรูปะในอิติอิติสัพสรูปะในปทัสสะปทัสสะสามีสัมพันธะในอัตโถหรือจะสัมพันธ์ว่าเป็นต้นก็ได้นะ อากิจจังสรูปะในอิติอิติสัพอาทยัตถะในปทัสสะปทัสสะสามีสัมพันธะ ใน อัตโถ แล้วก็มาดูต่อไปเตวิเศษณะของภิกขุ นะเตวิเศษณะของภิกขุ
เสวันติจันย่อมไม่เสพณเสวันติ
อ่าเตเตวิเศษณะของของใครนะฮะเนี่ย
เท่ากับอันนี้ ของ เสวันติ แล้วก็อะไรอกรุณติ
อ่าเตวิเศษณะเตวิเศษณะของภิกขุภิกขุสยกตาในณเสวันติ
อ่านะเสวันติ
ณกโรนติณเสวันติและณกโรนติครับเนี่ย ใช้คำว่านี้นะฮะณเสวันติและณกโรนตินะฮะ
อาขยาตบท ครับ
ณสองศัพท์ครับ
ปฏิเสทะใน
ปฏิเสธะในเสวันติและกโรนติ
และ กรุณติ
ณสองศัพท์นะฮะสองศัพท์ปฏิเสธะในเสวันติและกโรนติ ห้าม ผิดห้ามลืมเด็ดขาดเลยครับตกตัวเดียวคือกินปอนะฮะตัวนี้ เอกังก็ดีชตะมันดนาธิกังก็ดี อะกิจจังก็ดีวิเศษณะของกัมมังกัมมังอวุตกรรมะในณเสวันติและณกโรนติอิติสัพสรูปะในอัตโถอัตโถลิงคถะ กิจเจสรูปะในอิติอิติสัพสรูปะในปัทัสสะปัทัสสะสามีสัมพันธะในอัตโถ ปปชิตากาลโตอปาทานะในปัฏฐายะ ปัฏฐายะกิริยาวิเศษณะในกาตับเพนี่ผมขีดขีดแยกอย่างนี้เพราะว่ามันไขไปหากันไงครับมันไข กาตับเพ ก็ดี การณีเยก็ดีวิเศษณะของกัมเมกัมเมไม่ต้องสัมพันธ์นะ เนี่ยกาตเพก็ดีการณีเยก็ดีวิเศษณะของกัมเมครับอปริมาณศีลขันธโคปนาธิกัง ก็ดี กะ วิเศษณะของกัมเมครับอันนี้ก็เป็นวิเศษณะของกัมเมเหมือนกันนะฮะแล้วไข กัตตเพ วิวริยะในอปริมาณศีลขันโทปนาธิเกกรณีเยอปริมาณศีลขันธโคปนาธิเกกรณีเยวิวรณะ อิติสัพสรูปะในอัตโถอัตโถลิงคถะ สาตัจจกิ การิโนสรูปะในอิติอิติสัพสรูปะในปัทัสสะสะตะตังสะตะตังตัวนี้เป็นศัพท์กิริยาวิเศษณะนะครับ สะตะตังกิริยาวิเศษณะในการิโน การิโนก็ดี อัตถิตะ การิโนก็ดี วิเศษณะของ ภิกขุ การิโนก็ดีอาทิตาการิโนก็ดีวิเศษณะของภิกขุนะครับวิเศษณะของภิกขุ การิโน วิวริยะใน อาทิตาการิโนอาทิตาการิโนวิวรณะ อิติสัพสรูปะในอัตโถอัตโถลิงกัตถะตรงนี้อธิบายครับ ก็สามารถสัมพันธ์เข้าไปได้เลย อธิบายเดี๋ยวผมแปลประโยคนี้ให้ฟังนะฮะ อันว่าอาสนะอันว่าอาสวะทั้งหลายเนี่ยอาอาสนะอีกแล้วนะ อันว่าอาสวะทั้งหลาย แม้สี่ คัจฉันติ ย่อมถึงซึ่งอันตั้งอยู่ไม่ได้ คือว่า ย่อมถึงซึ่งความสิ้นไปคือว่าซึ่งความไม่มี แก่ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น ชื่อว่าผู้มีสติ เพราะความไม่อยู่ปราศจากแห่งสติ แล้วก็ ชื่อว่า ผู้มีความรู้พร้อม เพราะความรู้พร้อมทั้งหลายสี่อิติคือ ไอ้ตรงนี้ในการแปลนะครับอันนี้บอกเคล็ดลับท่านในการแปล เราเรียนนักธรรมชั้นตรีมีสติมีสัมปชัญญะมาอันนี้เราเรียนมานะ แต่สัมปชัญญะอาจจะไม่เคยเห็นว่ามีกี่อย่างสัมปชัญญะมีอยู่สี่ครับ ก็คือสา สาธกะสัมปชัญญะสัปปายะสัมปชัญญะโคจรสัมปชัญญะอสัมโมหะสัมปชัญญะ ตรงนี้สามารถแปลทับศัพท์ได้ครับ สามารถแปลทับศัพท์ได้มันเป็นศัพท์ธรรมะครับสามารถแปลทับศัพท์ได้ แล้วเมื่อเราแปลอันว่าทั้งหมดทุกตัวจะแปลเป็นลิงคถะจะสัมพันธ์ว่าลิงคถะก็ได้ หรือจะสัมพันธ์ว่าสรูปะในอิติแล้วก็อิติสัพสรูปะในจตุหิสัมปชัญเยหิก็ได้ ได้ทั้งสองอย่างนะฮะ คือถ้ามันแปลออกวิภัตติแบบนี้ แบบอันว่าเนี่ยมันมันได้สองคือสรูปะ กับ ลิงคถะ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นมันแปลเป็นวิทัศวิภัตติอื่นอย่างเช่นแปลเป็นทุติยาวิภัตติตติยาวิภัตติเนี่ยมันจะสัมพันธ์ว่าสรูปะในอิติครับ นะก็ให้ข้อสังเกตอย่างนั้นนี่ผมแปลให้ฟังนะฮะ อ่ะมาดูนะฮะ อาสวาสยกตาในคัจฉันติ มีสองตัวครับ อาสวาสยกตาในคัจฉันติกิริยาสองบท คัจฉันติกิริยาสองบทอาขยตบทกัตตุวาจก ทีนี้เรามาไล่นะ เตสังก็ดีสตานังก็ดี สัมปชันนานังก็ดี วิเศษณะของ ภิกขูนัง ภิกขูนังต่อเลยนะ ภิกขูนัง เอ่อภิกขูนัง
สามีสัมพันธะครับ
สัมพันธะใน อาสวา
ตัว
ในอาสวานะครับสามีสัมพันธะในอาสวานะอันนี้เราสัมพันธ์ไปแล้วสามตัว สติยานะครับภาวาทิสัมพันธะในอวิปวาเส เพราะความไม่อยู่ปราศจากสตินะ สติยา ภาวาทิสัมพันธะในอวิปวาเส อวิปวาเส เหตุในสตานัง สตานังตัวนี้ครับ นะฮะสตานังตัวนี้ แปลว่าชื่อว่า แต่ไม่มีชื่อตามหลักสัมพันธ์ตามการเรียกชื่อสัมพันธ์ไม่มีฮะ แปลหนุนด้วยอำนาจที่แปลว่าเพราะเฉยๆแล้วตัวนี้ฮะผมจะสัมพันธ์ว่าสรูปาในตินะครับ สาถตกะสัมปชัญญัง สัปปายะสัมปชัญญังโคจรสัมปชัญญังและอสัมโมหะสัมปชัญญังสรูปะในอิติ อิติสัพสรูปะนายจตูหิ สัมปชัญเยหิจตูหิวิเศษณะของสัมปชัญเยหิสัมปชัญเยหิเหตุในสัมปชานัง จัตตาโรวิเศษณะของอาสวาปิสัพอเปกถะเข้ากับจัตตาโร อัตถังอาวุตกรรมะในคัจฉันติ ปริคยังก็ดีอภาวังก็ดีอาวุตกรรมะในคัจฉันติ ไขก่อน ไขคู่แรกก่อน อัตถังคัจฉันติวิวริยะในปริคยังอภาวังคัจฉันติ ปริคยังอภาวังคัจฉันติวิวรณะ นี่คู่แรกนะคู่ที่สองครับ ปริคยังวิวริยะในอภาวังอภาวังวิวรณะ อิติสัพสรูปะในอัตโถอัตโถลิงคัฏฐะโอ้โห ยากจริงๆครับสัมพันธ์ เกือบไม่รอดครับ นะนี่คือหลักสัมพันธ์เวลาเราสัมพันธ์เนี่ย นะฮะก็พยายามครับฟังบ่อยๆสัมพันธ์นั้นไม่ยากครับถ้าเข้าใจแล้ว เราจะสัมพันธ์ได้เรื่อยๆครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าท่านใดเนี่ยมีหนังสือตัวสัมพันธ์ก็ขอให้เปิดหนังสือหรือเปิดเสียงสัมพันธ์ไปเรื่อยๆแล้วท่านจะเข้าใจเองโดยอัตโนมัตินะครับ ครับสำหรับในตอนนี้ครับสัมพันธ์เรื่อง ภัททิยภิกขุนะครับก็จบเรียบร้อยแล้ว ท่านใดนะครับที่ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
เอ่อเมื่อสักครู่นี้เห็นท่านอาจารย์สัมพันธ์จัตตาโรปิ
ไม่ได้
ไว้ไว้ไว้หลังสุด
ขอพูด ให้นิดนึงครับ
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ไม่ได้ยินเสียง
ครับผม
เมื่อเมื่อกี้เห็นเห็นอาจารย์สัมพันธ์จัตตาโรปิตัววิเศษณะของประธานอาสวาไว้ที่หลังสุดเนี่ยจริงๆมันมันสัมพันธ์ไปก่อนก็ได้กันลืมได้ไหมอาจารย์
เสียงเบามากเลยครับผมผมไม่ได้ยินเลยครับเอาขอขออีกรอบหนึ่งครับ
ไอตัวจัตตาโรปินะท่านอาจารย์อาจารย์สัมพันธ์ไว้ทีหลังใช่ไหมฮะอาจารย์สัมพันธ์ตัวประธานอาสวาก่อน จริงๆถ้ากันลืมเราเราเราสัมพันธ์ไปก่อนก็ได้
เอ่อคือที่ที่ผมสัมพันธ์แบบนี้เพราะอะไรครับอ่าอ่านตรงนี้แล้วแต่เราจะเลือกสัมพันธ์นะฮะ หลักการสัมพันธ์ หลักการสัมพันธ์นะฮะ ก็คือการไล่ไปทีละตัว จากข้างหน้าไปข้างหลังเรื่อยๆครับเนี่ยไล่ไปทีละตัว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  นั้นตรงเนี้ยประธานมันอยู่ ข้างหลัง บังเอิญว่าประธานอ่ะ มันก็มีวิเศษณะของมันด้วย
ใช่ครับ
ทีนี้ถามว่าเรามีความจำเป็นอะไรที่จะต้องสัมพันธ์จตาโรก่อน ในเมื่อหลักเขาบอกว่าสัมพันธ์ข้างหน้าไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆ
อืม
หลักของความจำเป็นที่ต้องสัมพันธ์สัมพันธ์ก่อนก็คืออย่างเช่น เตสังเนี่ยมันต้องโยกภิกขูนังขึ้นมาครับ ก็คือตัวโยกนั่นแหละอย่างสมมติว่าเรา ตัวนี้ไม่มีจัตตาโรมันมีแต่เตเตอาสวาอย่างเงี้ยครับหรือเตจัตตาโรอาสวาเนี่ย เรากลัวลืมเราก็ต้องเตก็ดีจัตตาโรก็ดีวิเศษณะของอาสวา
ครับ
แต่ที่นี้ถ้าเกิดว่า เราจะสัมพันธ์นะฮะ ถ้าจะสัมพันธ์ว่า จัตตาโรวิเศษณะของอาสวาอาสวาเสกตาในคัจฉันติถามว่าผิดไหมไม่ผิดนะครับ ได้ทั้งสองแบบสรุปได้ทั้งสองแบบ
อืม ครับ
แต่ที่ผมตั้งคำถามว่าแล้วมีความจำเป็นอะไรทำไมจึงต้องสัมพันธ์จัตตาโรก่อนในเมื่อหลักบอกว่าไล่ไปทีละตัว นะหลักก็ไล่ไปทีละตัวเดี๋ยวก็มาเจออยู่ดีนั่นแหละครับก็สัมพันธ์อยู่ดี
ครับครับ
ครับ ตรงนี้ไม่มีปัญหานะฮะท่านได้ทั้งสองอย่างไม่ต้องไปซีเรียส
ครับคุณครับ สาธุสาธุ
ไอซีเรียสเรื่องวาจกนี่นะควรที่จะซีเรียสให้เยอะๆ ครับ
<laughs>
นะ
ครับครับขอโทษครับอาจารย์
โอเคครับอ๋อยอดเยี่ยมครับขอให้ถามผมนะครับไม่งั้นเนี่ยผมง่วงนะครับ <laughs> ครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวจะได้คุยกันจะได้คุยกันบ้างครับอาจารย์
ครับต้องชวนผมคุยนะครับ
ไม่ได้เถียงอาจารย์คนเดียวไม่ได้
<laughs>
<laughs> ดีแล้วครับอาจารย์ดีแล้วครับสาธุครับ